สวัสดีครับ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยผลการประกบคู่นะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับแหมก็แน่นอนนะครับ มาถึงรอบนี้แล้วยังไงก็ต้องยักษ์ชนยักษ์อยู่แล้วครับ เลี่ยงไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง โดยทางด้านทีมชาติสเปนนะครับแชมป์เก่าจะพบกับทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับส่วนทีมชาติอิตาลีแหมเจอกับอินซีเหล็กเยอรมันครับแล้วก็ทางด้านโครเอเชียพบกับตราไก่ฝรั่งเศสและเดนมาร์กครับพบกับทางด้านทีมชาติโปรตุเกส รอบ8ทีมสุดท้ายนี่ก็จะเล่นกันในช่วงวันที่ 20-23 มีนาคมนะครับ ส่วนรอบรองชนะเลิศนี่ผู้ชนะระหว่างทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์กับทีมชาติสเปนพบกับผู้ชนะระหว่างทีมชาติโครเอเชียกับทีมชาติฝรั่งเศส ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับผู้ชนะระหว่างทีมชาติเดนมาร์กกับทีมชาติโปรตุเกสพบกับผู้ชนะระหว่างทีมชาติอิตาลีและก็เยอรมันครับเอาถ้ามองอย่างนี้นะครับมองด้วยเอาแบบมันผิวเผินเนี่ยนะครับถึงตอนนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมองอย่างนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับรอบรองชนะเลิศก็คิดว่าจะเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสเปนกับทีมชาติฝรั่งเศสส่วนอีกคู่หนึ่งก็น่าจะเป็นทางด้านทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติโปรตุเกสครับ สมาคม football ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับได้มีการสั่งทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงให้จ่าย Mbappe ครับในเรื่องของค่าเหนื่อยและก็ค่าโบนัสที่ค้างอยู่55ล้านยูโรก็เรียกว่ายืดเยื้อกันมานานนะครับแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ครับ Mbappe กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แม่ก็เรียกว่า เปิดสงครามกันนะครับตลอดระยะเวลา 4-5 เดือนที่ผ่านมาในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับที่ทีมดังจากลีกเอิงเนี่ยค้างทางด้าน Mbappe ต่างคนก็ต่างอ้างครับโดยเฉพาะอย่างที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแหมอ้างสารพัดสารเพเอาแค่ดูผิวเผินนี่แหมก็จริงๆแล้วยังไงก็ต้องจ่ายอ่ะนะครับเพราะว่าในสัญญามันเขียนเอาไว้อยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกนี่คือ ลีกฝรั่งเศสนี่ก็ บอกทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับว่าให้จ่ายเงินให้กับทางด้าน Mbappe แต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คืออุทธรณ์นะครับทีนี้ทางด้าน FFF นะครับก็คือฝั่งของสมาพันธ์ football ฝรั่งเศสนี่ก็ยืนยันคำเดิมครับบอกว่า psg ยังไงก็ต้องจ่ายหนี้ก้อนนี้ครับให้กับทางด้าน Mbappe 55 ล้านยูโร นึกว่าจะจบใช่ไหมครับยังไม่จบครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จะหาเรื่องต่อจะหาทางอุทธรณ์ต่อให้ได้ครับก็เรียกว่าลากให้ยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือตรงนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้ว Mbappe ได้เงินแน่ๆครับก้อนนี้แต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็คือหาเรื่องอะนะครับก็ คือตอนที่เขาแยกทางจากกันนี่แหมมันก็มีเรื่องกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจดึงกันได้ดึงกันไปก่อนแล้วกันครับลากกันไปยาวๆครับถึงแม้ว่าสรุปสุดท้าย ผลก็คือรู้ๆอยู่แล้วนะครับว่าต้องจ่ายแต่ไม่เป็นไรอ่ะอยากหาเรื่องอ่ะใครจะทำไม โรดรี้นี่แหมส่งสัญญาณนะครับว่าเขาก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเรอัลมาดริดแหมตอนแรกนึกว่าการต่อสัญญาของเป๊ปนี่จะปิดประตูละเรื่องของโรดรี้จะย้ายไปอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ เรอัลมาดริดนี่แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวโรดรี้นะครับคือกองกลางของเรอัลมาดริดนี่พวกเขาบอกครับว่าไม่มีโทนี่โครสนี่แหม มันจะต้องหาใครเข้ามานะครับได้อย่างหนึ่งเดี๋ยวบทฤดูกาลนี้ก็จะไม่มีทางด้านลูก้าโมดริชด้วยยังไงก็ต้องหานักเตะสักคนหนึ่งครับเข้ามาคอยช่วยเหลือทีมต่อไปครับ โดยนักเตะเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนล่าสุดนี้ก็มีข่าวอย่างหนักเหมือนกันนะครับในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมากับการที่จะได้ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเรอัลมาดริดครับ เรอัลมาดริดก็เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์หน้านะครับ ก็เรามาดูนะครับว่าข้อเสนอที่ทางด้านเรอัลมาดริดจะยื่นไปนี่อยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งของโรดี้เขาออกมาบอกนะครับว่าพร้อมครับที่จะรับฟังข้อเสนอของเรอัลมาดริด เมื่อเรอัลมาดริดติดต่อคุณมานะ สโมสรที่ดีที่สุดนะครับในโลกในประวัติศาสตร์นะครับสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด มันทำให้คุณเกิดความภาคภูมิใจนะครับและคุณจะต้องรับฟังข้อเสนอ ชัดเจนเลยคุณจะต้องให้ความสนใจนะครับกับ เรื่องดังกล่าวครับ ก็เอาเป็นว่าเรอัลมาดริดยื่นไปแล้วกันนะครับโรดี้นี่พร้อมเหมือนกันนะครับพร้อมที่จะมีการพูดคุยไม่ปิดประตูแล้วนะครับพร้อมที่จะรับฟังครับ ตัวนักเตะนี่เปิดใจแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าจะไปเปิดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าหากคุยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงตัวนี่แหมกับโรดี้อาจจะเป็นเรื่องง่ายก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ต้องอย่าลืมนะครับว่าอายุของทางด้านโรดี้นี่ก็ 28 ปีนะครับแล้วตอนนี้นี่ก็แหมมีปัญหาอาการบาดเจ็บยังหนักเลยนะครับ ฤดูกาลนี้นี่ไม่ได้กลับมาลงเล่นให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับสำหรับนักเตะทีมชาติสเปนคนนี้ครับ ก่อนเกมที่ barcelona จะลงสนามพบกับทางด้านเซลตาบิโก้นะครับฮันซี่ฟลิกดีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลายๆประเด็นนะครับ มีเรื่องที่ทางด้านเลโอเนล messi นี่กล่าวชื่นชมสโมสร barcelona ด้วยนะครับเขาบอกครับว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่เลโอเนล messi พูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับสโมสรแล้วก็เขายังคงติดตามสโมสรอยู่นะครับยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของนักเตะเด็กๆอยู่ หัวใจของเขาก็ยังคงมีสโมสร barcelona อยู่ ฝั่งทางด้านเลโอเนล messi นะครับก็บอกนะครับว่าการทำทีมของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดใจแต่อย่างใดเลยนะครับเพราะว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับก็คือเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จครับ เกมนี้ฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่จะไม่มีลามิลยามาลนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บครับยังไงก็ไม่ได้ออกสตาร์ทแน่นอนนะครับตัวสำรองก็ไม่มีชื่อครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ดูแล้วนี่โอกาสที่ทางด้าน barcelona จะเก็บ 3 คะแนนต่อนี่ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนี่พวกเขาจะแพ้ให้กับทางด้านเรอัลโซเซดาดไปแบบเซอร์ไพรส์ก็ตาม ส่วนตัวจริงของ barcelona นะครับที่สื่อมีการคาดการณ์การนี่ก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับเป็นทางด้านอินากี้เปน่าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอทางด้านเชชนี่ก่อนละกันนะครับยังไม่ได้มีโอกาสนะครับที่จะลงสนามภายใต้สีเสื้อของทางด้าน barcelona ครับกองหลังยังถือว่าเป็นข่าวดีนะครับไม่มีใครมีปัญหาอาการบาดเจ็บครับยังใช้ชุดหลักอยู่นะครับด้านขวาเป็นกูเอนเด้ด้านซ้ายเป็นทางด้านบาลเด้นะครับคู่เซนเตอร์ครับเป็นทางด้านคูบาซี่จับคู่กันกับทางด้านมาร์ติเนสครับตรงกลางแหมมีเรื่องปวดหัวนิดหน่อยนะครับแหมนักเตะก็เรียกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวแฟรงกี้เดจองกลับมาแล้วครับกาบี้ก็มาแล้วแต่ว่าเกมนี้นี่น่าจะให้ทางด้านแฟรงกี้เดจองนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ยืนคู่กันกับทางด้านเปดรีแล้วก็ attacking midfield นี่ก็น่าจะให้ทางด้านแดนนี่อัลโมครับในขณะที่แนวรุกนะครับแนวรุกซ้ายขวาดีก็จะเป็นราฟินญานะครับอยู่ด้านขวานะครับโยกไปเล่นทางด้านขวานะครับแล้วก็ให้เฟอร์รานตอเรสนี่มาเล่นทางด้านซ้ายและหน้าเป้าครับก็ต้องเป็นทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับนักเตะที่กดไปแล้วทั้งหมด19ประตูครับ ทางด้านออปต้าสปอร์ตดีก็มีการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ดีมาวิเคราะห์นะครับก็ปรากฏว่า barcelona ครับเกมนี้นี่พวกเขามองว่ามีโอกาสที่จะชนะสูงถึง 54% นะครับในขณะที่เจ้าบ้านดีมีโอกาสชนะอยู่ที่ 22% ครับแล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันดีก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 22% ตัดเศษทิ้งนะครับเตะกันค่อนข้างจะดึกนะครับตามเวลาประเทศไทยครับ ตี 3 ครับคู่นี้ ทีนี้ของทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับเมื่อคืนนี้ครับ อัลนัสเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดเล่นในบ้านแท้ๆครับแพ้ครับ แพ้กับทางด้านอัลคาเซียไป1-2 เกมนี้นี่โรนัลโดอุตส่าห์ยิงออกนำไปก่อนนะครับนาทีที่32ครับลูกคุกคิกหน้าประตูครับแล้วก็ลูกชุลมุนโรนัลโดก็อาศัยจังหวะครับยิงเข้าไป หลังจากนั้นทางด้านอัลคาเซียนี่ก็มาตีเสมอนะครับ5นาทีครับก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังครับโอบาเมยองครับอดีตศูนย์หน้าของทางด้านอาร์เซนอลแล้วก็หลายๆทีมนี่มายิงประตูชัยต้องบอกนะครับว่ากองหลังของทางด้านอัลนัสเซอร์นี่แย่มากๆครับเพราะว่าจังหวะของโอบาเมยองนี่ไม่มีใครตามประกบเขาเลยนะครับคือแบบโอ้จะจอดหนึ่งหลาหน้าประตูครับโผล่เข้าไปไม่มีใครแบบตามมาประกบอะไรเขาเลยแฟนบอลของอัลนัสเซอร์นี่คือไม่พอใจครับกองหลัง สถิติส่วนตัวของทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดเกมนี้นี่ก็ยิง6ครั้งนะครับแล้วก็ตรงกรอบ3ครั้งเป็น1ประตูครับการจ่ายบอลครับ27ครั้งเข้าเป้า25ครั้งครับก็คิดเป็น 93% ตอนนี้โรนัลโดนี่ก็ยิงไปแล้วทั้งหมด11ประตูนะครับกับอีก3แอสซิสต์จากการลงเล่น16เกมครับในทุกรายการทุกการแข่งขันให้กับทางด้านอัลนัสเซอร์ในฤดูกาลนี้ แต่ว่าเกมนี้นี่คือสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่กองหลังของทางด้านอัลนาเซอร์หลวมมากๆก็คือไม่มีทางด้านลาปอร์ตครับมีปัญหาการบาดเจ็บนอกเหนือจากนั้นแนวรุกนะครับคู่หูคนสำคัญของคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่อยู่ด้วยก็คือทางด้านทาริสกาครับ2นักเตะสำคัญไม่อยู่นะครับก็เลยทำให้ฟอร์มของทีมเนี่ยเป๋อย่างเงี้ยครับ โค้ชของทางด้านอัลนาเซอร์ก็ออกมาบอกนะครับว่าการไม่มีทางด้าน2นักเตะเนี่ยแบบมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยประสบปัญหาครับแต่ว่าจะไปโทษก็ไม่ได้ครับเวลาแพ้ก็ต้องแบกรับด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละครับ โรนัลโดช่วงนี้ก็มีข่าวพัวพันเรื่องการย้ายไปเล่นในลีกยุโรปอยู่นะครับเนี่ยล่าสุดก็เป็นทางด้านโคเซ่มูรินโญ่ของทางด้านเฟเนบาเช่ครับก็ได้มีการติดต่อสอบถามมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับเผื่อโรนัลโดสนใจจะย้ายไปเล่นที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ